สวัสดีครับ วันนี้ก็แอดมิน Boykung นะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ความกลัวแล้วก็ความอาย ที่จะ ทำคลิปหรือว่าเปิดหน้า ถ่ายรูปลงโปรไฟล์ตัวเอง เพื่อ จะสร้างตัวตนในการ เป็นนักขายออนไลน์ต่างๆนะครับ อันนี้ผมพูดรวมๆนะแต่จริงๆแล้วผมอยู่เกี่ยวกับเรื่องของอาหารสัตว์น้ำแล้วก็ พวก สัตว์เลี้ยงนะครับ แต่นี้ผมก็ขอพูดรวมๆแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้รู้สึกผู้ติดตาม เยอะมากนะ เข้ามาติดตามเยอะมาก ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นนักวิชาการแล้วก็ผู้รู้นะ แต่ก็พูดตามประสบการณ์ที่เจอในกลุ่มนะครับ บางคนอายครับ อายที่จะ เปิดหน้า คือถ่ายรูปแบบเนี้ย คือไม่สวยไม่หล่อ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นข้อดีครับ เรา ไม่ต้องแบกรับภาระว่าเราเนี่ย สวยหล่อเหมือนดาราครับ เดินไปไหนก็กลัวคนจะทักว่าไม่ตรงปกอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องไปกลัวครับ คือมีหลายคนกลัวนะ แล้วก็ มีถึงขั้นบูลลี่ว่า ไม่มีงานทำอะไรประมาณนี้ ขายของ ครับ ซึ่งจริงๆแล้ว อาชีพมันเป็น อาชีพอิสระ แล้วก็เป็นอาชีพของเราด้วยนะ เราไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร เราไม่ต้องไปกลัวครับ ไม่ต้องไปอาย เราไม่เคยโดนใครด่า เราพลาด เราก็แก้ไขเองนะครับ ด้วยสติปัญญา แล้วก็ ไม่ได้เป็นลูกน้องใคร ไม่ได้เป็นขี้ข้าใคร ไม่ต้อง <laughs> ถูกจำกัดด้วย เงินต่างๆ เราขยันมากเราก็ได้มากนะครับ บางคนนี่อยู่ บริษัทแต่ว่า ขยันสุดๆเลย แต่ว่ามันก็ได้เท่าที่เขาตั้งไว้ให้นั่นแหละครับนะ แล้วก็ต้องไปแข่งขัน อื่นๆอีก ฉะนั้นข้ามเรื่องนี้ไปครับ เราไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปอายครับ เราไม่ใช่มืออาชีพอยู่แล้ว แล้วก็ ถ้าเราเป็น พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เราไม่ต้องไปกลัวว่า คนจะเห็นครับ คนยิ่งเห็นเยอะยิ่งดีครับ ยิ่งด่าเยอะก็ยิ่งดี คนยิ่งเม้นเยอะก็ยิ่งดีนะครับ มันจะช่วยกระตุ้นโพสต์ กระตุ้นเพจ กระตุ้น อะไรต่างๆที่เราทำเนี่ย ให้คนอื่นเขาเห็นด้วยนะครับ อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันอยู่ในระบบของ สื่อออนไลน์ที่เขาทำไว้นะครับ ยิ่งมีคนคอมเมนต์เยอะอะไรต่างๆเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เป็นเพื่อนเขาเลยนะ แต่ว่ามันก็เด้งหน้าจอเรา นะครับ ให้เราเห็นนะครับ คือมันเป็นที่ระบบที่เขาจัดการมาเป็นอย่างแบบนี้ด้วย บางคนหลายคนที่เป็นครีเอเตอร์เนี่ยเขาก็พยายามทำคอนเทนต์ให้คนพูดถึงเขา ไม่ว่าจะ ในแง่บวกหรือว่าแง่ลบรวม ไปถึงแม้กระทั่งข่าวลือเขาก็ทำได้ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะแต่ว่ามันช่วยให้กระแส มันทำให้เขาดังได้นะครับ อันนี้ก็ บางคนงงไงว่า เขาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร นะครับ บางครั้งก็มันก็เป็นแบบคลิปแบบโง่ๆนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราทำอะไรที่มันปกติเนี่ย มันก็ ไม่มีคนดูนะครับ ก็ ปล่อยเขาไปครับ พวกนั้นเขาไม่รู้ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่กำลังจะ เป็นสายครีเอเตอร์เนี่ย กลัวก็คืออายที่จะโดนบูลลี่ อายที่จะโดนด่า อายที่จะ เปิดหน้า กลัวไม่สวย อะไรไม่หล่ออะไรประมาณนี้ครับ ไม่ต้องไปกลัวครับ เราคือเหล่าผู้กล้าครับนะ เราจะทำอะไรก็ทำเลย นะครับ แล้วก็ การที่ใช้รูปตัวเอง สร้างโปรไฟล์ตัวเองเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะ คือเหมือนระบบมันจับได้ว่ามันเป็น ตัวตนที่แท้จริงอ่ะ มันจะยิ่งดันคลิปเราเนี่ยให้มัน คือเหมือนมันเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพนะครับ การใช้คลิปที่ว่า เปิดเผยตัวตนใช้เสียงไม่มีเพลงอะไรต่างๆเนี่ย มันจะช่วยนะ ใครที่ไม่เชื่อผมก็ลองดูก็ได้นะ ลองทำดู นะครับ แล้วก็ สร้าง ภาพลักษณ์ให้คนที่เข้ามาชมเนี่ย จำเราได้ด้วยนะ ถ้าเกิดสมมติเราไปใช้ รูปปลอม คนนั้นคนนี้นะ แม้กระทั่งหลายคนบางคนนี่อายใช้รูปหมารูปแมวรูปการ์ตูน <laughs> ไม่ดีนะ ผมว่ามันไม่ดีนะ แล้วก็มองดูไม่น่าเชื่อถือด้วย เวลาคน ซื้อ เข้ามาดูโปรไฟล์เพื่อที่จะเช็คเครดิตนะครับนะว่ามีตัวตนจริงไหมเป็น เฟซจริงไหมเฟซปลอมหรือเปล่า หลอกโอนตังหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งสินค้าที่เรานำไปลงเนี่ย มันมีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ถ้าเราไปใช้รูปการ์ตูนแต่สินค้าเรา หลักหมื่นหลักพันอย่างเงี้ย มันก็สร้างความไม่มั่นใจให้เขานะครับ ถึงแม้ว่าของเราจะดีจริงนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ก็มาพูดกะทำเป็นคลิปสั้นๆนะแต่ตอนนี้5นาทีไปแล้ว โอเคก็คลิปนี้ ก็ฝากไว้เรื่องของโปรไฟล์นะครับ พยายามไม่ต้องไปอายครับ ใช้รูปจริง ไปเลยนะ ไม่เป็นไรครับ เราไม่ใช่มืออาชีพอยู่แล้ว เราไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้ว นะครับ ดีไม่ดีเผลอๆดังด้วยนะ ลองดูครับ